สบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน สบายดียามค่ำๆ เนาะพี่น้อง ตะเว็นตกดินนะ เจ้าของมาแต่เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย มัวแต่เฮ็ดงาน บ่ได้มาเปิดเบิ่งเห็ดจักเทื่อ มามื้อนี้บ่าวพรมาเปิดเบิ่ง เพิ่นว่าเห็ดออกหลอกจนบานหมดแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้ เห็ดขอนขาวพี่น้อง ออกจนบานหมดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้อง บ่าวพรก็กำลังหาก็เลิกงานพี่น้อง ค่ำแล้ว 6 โมงกว่าๆ แล้ว บ่แม่นเป็นเกือบอาทิตย์พู้นแหน่พี่น้อง บ่ได้มาเปิดผ้าเบิ่งจักเทื่อ อ๋อ พี่น้อง คืองามแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ออกชุดนี้แฮงงามกว่าเก่า โอ้ อยู่ลุ่มพุ้นก็มี <laughs> ทางลุ่มพุ้น เต็มแบบพี่น้อง เห็ดออกชุดนี้ โอ้ ป๊า พี่น้อง พอดีแกงเลย ลีแต่มาเห็นก่อนไหนนี่พี่น้อง คันบ่ซั้นบานถิ่มแท้ๆ เห็ด นี่ทางนี้ก็มี โอ้ อยู่ในดืบในซ่องพุ้นมีหมดพี่น้อง ฮะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็สิขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนพี่น้องบัดนี้ มันสิค่ำก่อน เก็บเห็ดนำกันพี่น้อง อยู่ลุ่มก็มี ยกขอนออกก่อน โอ้ ขอนนี่คือออกคักออกแน่แท้พี่น้อง อ๋อ <laughs> สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เข้าท่าแนวนี้ อ่ะพี่น้อง มาเก็บนำกันเลยบัดนี้ ให้แม่บ้านเพิ่นเป็นคนเก็บพี่น้อง มา จับขอน โอ้ย สะออนเด้พี่น้องเอ้ย แนวนี้มันก็ม่วนแล้วพี่น้อง มันสิค่ำพี่น้อง เก็บซอยแม่บ้านเพิ่นก่อน ตัวมันอยู่ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ตาออนซอนนี่ดี โอ้ ตัวมันอยู่ลุ่มอยู่ ขอนเก่าที่มันออกงวดก่อน กลับมาออกใหม่ มันแข็ง
แข็งเกิน
อุ๊บ ตัวนี้ เอ้า โอ้ อ๋อ ของตัวนี้ งามเป็นงามเลย โอ้ย อยู่ลุ่มหมกเป็นหมกเลย เห็นอยู่บ่พี่น้อง มันมืดแท้ โอ้โห พี่ ขอนนี่ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง สุดยอด <laughs> เอ้า ลุย ลุย นี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ป๊า มีแต่ก้านมุกๆ มุกๆ พี่น้อง
เริ่มเหี่ยว
เฮ้ พอดีแกงเลย เฮ้ ทางพี้ก็มี มื้ออื่นแกงกินแซ่บๆ พี่น้อง
มื้อนี้คือสิบ่ได้แกง
มื้อนี้คือสิบ่ได้แกงดอก ค่ำเลย พี่น้อง ออนซอนพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวบัดเก็บแล้วก็จั่งมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิได้น้อยหลายๆ ส่ำใด
คิดว่ามันใหญ่ มันก็บ่ใหญ่นะพี่น้อง
อ่ะ พี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บมาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง พอดีซ้ำหนึ่งเต็มๆ พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ส่ำนี้กำลังเป็นปากปิ้งแซ่บคักพี่น้อง ฮะ ก็ได้เวลาเอาพอสมควรแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก่อนสิจบก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี